เว้ามาล่ะ <laughs> โอ้ยเมื่อคืนนี่นอนบ่หลับ คาแต่คิดใกล้ฮอดขึ้นบ้านใหม่ลุงพลแล้ว พ่อกับแม่ป้าแตนสิมาบ่นอ วันสำคัญของลูกก็ได้ หรือว่าลูกอีกฝ่ายหนึ่งสิบ่ให้มาบ่นอ คันมาหาฝ่ายหนึ่งกับฝ่ายหนึ่งก็สิโกรธสิเคียงบ่นอบ่อยากมาบ่นอบ่อยากมาบ่นอหรือสิอยากมาก็มาบ่ได้บ่นอ เบิ่งทรงพญาสารก็สิอยากมาอยู่ดอก คุเทียแล้วยังมาหาลูกเรา ไปวัดแล้วก็คุยกับลุงพล ป้าแตนเป็นปกติได้ล่ะ แต่ยายสมควรนั่นบ่ปากเลยสงสัยสิเอาแต่ใจลูกชายน้อย ย่านผิดแต่ใจลูกชายน้อยเพิ่น ผู้เพิ่นอยู่น้ำกะจังซี่ล่ะเนาะแม่พ่อแม่ก็ได้ ให้พ่อให้แม่ไปไปหยัง ผู้นั่นกับลูกเราคือกัน เจ้าก็ไล่ขายกระเป๋าขายผ้าไปโลดไปหยัง ให้พ่อให้แม่ไป ลูกคู่คน เฮ้ยเว้ามาล่ะ